กราบขอบคุณท่านพี่โฉนะครับท่านสาโรจน์นะครับเกียรติเฟื่องฟูนะครับท่านเป็นกูรูที่รู้ลึกและรู้จริงในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับมาจับทิศทางข่าวกับท่านพี่โฉได้ในช่วงชั่วโมงแรกนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ได้สะท้อนอีกมุมมองหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆเราก็ค่อนข้างที่จะรัดเข็มขัดพอสมควรนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันก็แพงขึ้นนะฮะเพราะว่ายังมีแนวโน้มอย่างที่ท่านพี่โฉบอกก็อาจจะยังมองไม่เห็นถึงว่า ในช่วงปีนี้ว่าราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวลดลงถูกกว่าเหมือนเหมือนกับสมัยก่อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้เราก็ยังต้องอ่าเติมน้ำมันอยู่นะครับผมก็แปลกใจนะครับเพราะว่าสมัยก่อนผมเติมประมาณแปดร้อยนะครับแล้วก็มียุคหนึ่งแปดร้อยนี่เกือบเต็มนะครับแล้วก็มายุคนี้พันหนึ่งนี่น้อยกว่าแปดร้อยในสมัยก่อนนะครับเพราะถ้าเราเทียบเป็น จำนวนลิตรแล้วนะฮะอย่าง สมมติลิตรหนึ่งสี่สิบกว่าบาทใช่ไหมครับเราก็ได้ประมาณสมมติพันหนึ่งเราก็ได้ยี่สิบกว่าลิตรนะครับแล้วก็แล้วก็มาดูปริมาณนะครับการประหยัดน้ำมันอัตราการขับขี่อย่างรถบางรุ่นนะครับสิบกิโลลิตรสิบเอ็ดกิโลลิตรใช่ไหมครับเราก็ถัวเฉลี่ยออกมาเอาเอาสมมุติสี่สิบบาทมาหารด้วยสิบกิโลลิตรก็ตกอ่ะลิตรหนึ่งสี่บาทกว่าสิบเอ็ดกิโลลิตรก็เท่าไหร่ใช่ไหมครับหรือว่าได้มากกว่านั้นก็จะทำให้เราถือว่าอ่าหนึ่งกิโลเราก็อาจจะ เสียค่าน้ำมันที่ถูกหน่อยถ้ารถเราสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ใช่ไหมครับแล้วก็อ่าเราอาจจะหันมาใช้แต่ว่าอ่าอย่างอย่างรถของผมก็ไม่สามารถใช้ที่เป็น อี ยี่สิบ ได้นะครับแก๊สโซฮอลนะฮะก็ยังต้องเป็นแก๊สโซฮอล อี สิบ แต่ว่าพอแก๊สโซฮอล อี สิบ นะครับก็ต้องใช้แบบแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้านะครับเพราะว่าอ่ามันเป็นรถรุ่นเก่ายี่สิบปีแล้วนะครับเพราะว่าเราลองใช้สมัยก่อนจะใช้เป็นแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับแต่ว่าการขับขี่การ smooth อะไรต่างๆรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นเก้าสิบห้านะครับอาการที่สะดุดสะดุดก็ค่อนข้างน้อยลงนะครับเราก็อาจจะต้องมาเพิ่มเป็นแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าซึ่งราคาก็มีการขึ้นมาพอสมควรใช่ไหมครับถ้าเราลองมาดูราคา แก๊สโซฮอล อ่าเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับก็อยู่ที่ลิตรละสี่สิบสี่บาทสามสิบแปดสตางค์ใช่ไหมครับถ้าแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าก็ลิตรละสี่สิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ก็เกือบจะเข้าไปสี่สิบห้าบาทแล้วนะครับซึ่งราคาก็ยังมีแนวโน้มที่จะอาจอาจจะปรับตัวสูงขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมาดูต่อไปเพราะว่าถ้ามาเทียบกับราคาของอ่า ดับเบิลยู ที ไอ ใช่ไหมครับนะฮะที่ส่งมอบของเดือนอ่ากรกฎาคมเนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสามเหรียญสามสิบเก้าเซนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสองหก เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแล้วมาดูที่เบนซ์นะครับ ส่งมอบสิงหาคมนะครับก็ปรับขึ้นสามเหรียญสี่สิบเจ็ด เซนต์นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด เหรียญนะครับนะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของส่งมอบเดือนสิงหาคมนะครับเลยมามองที่แนวโน้มราคาน้ำมันของเราก็อาจจะยังมีแนวโน้มที่อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับในช่วงนี้นะครับเราก็ครั้งนี้เดี๋ยวนี้ เราก็จะเปลี่ยนเหมือนกับต้องขออนุญาตยืมอ่านโยบายพี่โฉมาใช้อีกนิดนึงนะครับ อย่างสมัยก่อนพี่โฉบอกเติมครั้งหนึ่งห้าร้อยบาทหรืออะไรต่างๆ ตอนนี้เราอาจจะต้องเติมน้อยหน่อย เพราะผมยังจำบรรยากาศสมัยย้อนกลับไป สามสิบ กว่าปีก่อนที่อ่าประมาณอายุสักสิบแปดนะครับ ผมเริ่มอ่าขับรถเป็นนะครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียน สมัยก่อนเรียนอยู่พาณิชย์ทนก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มาเรียนใช่ไหมครับ ก็ลิตรหนึ่ง แต่ก่อนก็ใช้เบนซินนะฮะ เราก็เติม ห้าสิบ บาทนะครับ หรือบางทีเติมไม่กี่บาทนะครับ เราก็ขับได้หลายวันนะครับ แล้วก็อ่าสมัยก่อนตอนตอนนู้นดีเซลผมจำได้ เพราะว่าอยู่ที่ลิตรละ สิบสาม บาทกว่าเองนะครับ เพราะสมัยก่อนที่บ้านอ่าทำไข่เยี่ยวม้าแล้วต้องไปส่งไข่ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปนครปฐมบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ บางทีเติมร้อยหนึ่งเนี่ยวิ่งไปกลับนครปฐมได้หลายเที่ยวเลยนะครับ เป็นรถอ่าอ่ากระบะนะครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็อ่ามีคุณพ่อมีออกรถเก๋งใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นอ่าเบนซินก็ยังลิตรหนึ่งไม่กี่ตังค์หลัก น่าจะอยู่ที่หลักสิบกว่าบาทกันนะครับ ก็เติมสมัยก่อนอย่างรถที่ผมใช้นะฮะ บางทีก็ขอคุณพ่อใช้บ้าง แล้วพอหลังจากกลับมาจากเมืองนอกก็มีการอ่าคุณพ่อก็ให้รถอ่าคันหนึ่งมาใช้นะฮะ เราก็เติมน้ำมันสามร้อยบาท เราก็ถือว่าพอพอได้นะครับสามร้อยบาท แต่พอพอเดี๋ยวนี้สามร้อยบาทนี่ได้น้อยมากเลยนะครับ ถ้าเราเทียบตอนนี้สี่สิบตีว่าสี่สิบห้าบาทเนี่ยสามร้อยบาทนี่ได้ประมาณ เจ็ดสามยี่เจ็ดสามยี่แปดเจ็ดสี่ยี่แปด เจ็ดห้าสามห้าได้ประมาณ สามสี่ ลิตรอย่างเงี้ยนะครับนะเอ่อเดี๋ยวนะฮะได้ได้ประมาณ เจ็ดแปด ลิตรได้นะครับ ขอประทานโทษตอนนี้พอคิดสดๆแล้วงงนะฮะสมมุติสามร้อยบาทหารด้วยสี่สิบห้านะครับก็ได้ประมาณหกลิตรกว่าไม่ถึงเจ็ดลิตรนะครับก็ถือว่าแนวโน้มราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็วันนั้นเติมไปพันหนึ่งนี่โอ้โหตกใจเลยทำไมมันได้น้อยจังอะไรอย่างนี้นะครับเพราะมันได้ยี่สิบกว่าลิตรนะครับตอนนั้นยังอยู่ประมาณสี่สิบสองหรือสี่สิบสามบาทต่อลิตรนะครับแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้านะครับแต่วันนี้เมื่อตะกี้มาเช็คดูมันอ่าลิตรหนึ่งเกือบประมาณเกือบสี่สิบห้านะครับสี่สิบสี่บาทกว่านะครับก็มีแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วถ้าในอนาคตถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจอย่างนี้เราอาจจะมีรายได้ที่ยังไม่เยอะมากใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดมีการโดนลดเงินเดือนอีกจะทำยังไงนี่ผมก็คิดหนักเลยนะครับเพราะตอนนี้อย่างที่ได้เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับเราก็รัดทุกเข็มขัดแล้วนะครับถ้าเราสามารถใส่ได้หลายหลายเข็มขัดเราก็เอามารัดหลายเข็มขัดนะครับแต่ว่าถ้าฐานเงินเดือนเราถูกลดลงมาอีกนะครับแล้วก็รายได้น้อยลงค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนี่ก็คิดว่าจะหนักอีกนะฮะแล้วก็จะมีอาอาจจะมีหนี้นอกระบบหรืออะไรอาจจะต้องรวมหนี้หรือเปล่านะครับแล้วเข้าสู่สถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะครับเอาหนี้ต่างๆมารวมกันแล้วก็จะได้ค่อยๆขอผ่อนชำระนะฮะหรือว่าบัตรเครดิตมารวมๆกันนะฮะแล้วก็ค่อยๆผ่อนชำระเป็นเจ้าเดียวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วถ้าพอจะช่วยลดในเรื่องของดอกเบี้ยได้ก็ดีนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยก็ ค่อนข้างตาม rate นะครับ เราก็ต้องเสียค่าดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมในการใช้บัตรค่าอะไรต่างๆ แต่ว่าในช่วงถ้าเราไม่มีเงินสด cash อยู่ในกระเป๋านะครับ บัตรเครดิตก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เพราะบางทีเราก็ สามารถที่จะ รูดบัตรไปก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาชำระ แต่ชำระเราอาจจะขอผ่อนตอนนี้นะฮะ ที่สมัยก่อนเราจะเลือกใช่ไหมครับ ชำระเต็มจำนวนชำระห้า อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้สามารถที่จะพอชำระได้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ช่วยเราได้เยอะ แต่เราก็ต้องบวกกับค่า ค่าดอกเบี้ยอะไรต่างๆ ค่าธรรมเนียมในการใช้บัตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องคำนวณเพิ่มเติม เพราะว่าถ้าเราใช้ไปแล้ว แต่ว่าเราไม่มีรายรับเข้ามา ก็เป็นอะไรที่หนักพอสมควรนะครับ กับยุคนี้นะครับ แล้วก็ การการออกมาทำงานนะครับ อย่างท่านพี่โฉช่วยเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้รถก็ค่อนข้างติดนะครับ บางทีเราจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆ เราก็อาจจะต้องเผื่อเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ จากสมมุติว่าสมัยก่อนเราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เราอาจจะต้องออกก่อนอีกครึ่งชั่วโมงไหม เพื่อ ถัวถัวกับ เวลาที่รถติดหรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ ถ้ารถติดมากขึ้นค่าใช้จ่ายการเผาผลาญน้ำมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็เลยยังไม่เคยคิดเหมือนกันแต่ว่ายังยังไม่เคยถามท่าน เอ็กซ์เพิร์ท นะครับ หรือท่านกูรู หรือว่าถ้ามีโอกาสจะลองเรียนถามพี่โสว่า ถ้าเราในอนาคตเราจะเอารถเรามาเปลี่ยนเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้า จะถูกกว่าไหมนะฮะ สมัยก่อนผมเคยถามท่านผู้บริหารหลายท่านนะครับ ว่าเออสมมุติว่าแผงโซลาร์เซลล์แผงอ่า solar roof อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ ตอนนี้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ที่เราติดบนหลังคาบ้านใช่ไหมครับ เราจะลองมาติดบนหลังคารถเราได้ไหม แล้วก็สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเครื่องประจุ แบตเตอรี่เก็บไฟสำรองไว้แล้วให้เราใช้แทน เหมือนกับใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าเราอาจจะใช้ไม่ต้องมาชาร์จไฟที่บ้านแบบ อี วี ใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้มาจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วเก็บเข้ามาสู่ระบบ ที่เป็นแบตเตอรี่สำรองไฟแล้วเราก็สามารถมา run กับรถเราได้ไหม ซึ่งสมัยก่อนก่อนที่จะมาเป็นรถ อี วี รถไฟฟ้าเนี่ยฮะ ก็มีโอกาสได้ทำข่าวหลายครั้งนะครับ แล้วได้เรียนสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารหลายครั้งเช่นกันนะครับ ก็ได้เรียนสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง ว่าเออถ้ามีความเป็นไปได้ไหมใช่ไหมครับ ซึ่งบางท่านก็บอกว่าเออก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะ ถ้าเราใช้แผงใช่ไหมครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ บนหลังคาบนฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้าย ถ้าพอจะเป็นไปได้อ่าประตูข้างได้ไหม เราจะได้เก็บไฟได้พอสมควรเพื่อใช้กับรถของเราอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งท่านก็บอกเออก็มีแนวโน้มเป็นไปได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องดูว่าจะคุ้มทุนไหม แล้วก็แบตเตอรี่สำรองที่เราเก็บ จากที่เราแปลงสภาพจากพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะเพียงพอกับการใช้เราได้แค่ไหน และต้นทุนของแบตเตอรี่เป็นยังไงใช่ไหมครับ แต่แนวโน้มถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าถ้าเราใช้เป็นรถ อี วี ที่ใช้แบตเตอรี่เลยกับรถที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์อันไหนจะประหยัดกว่ากัน แล้วก็สามารถที่จะขับได้นานกว่ากัน แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ maintenance ได้น้อยกว่า อาจจะเป็น choice ที่ดีกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็ รูปแบบของรถยนต์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ แล้วก็แนวทางอย่างสมัยก่อนผมก็จะรู้จักแค่รถกระบะหนึ่งตันใช่ไหมครับ แล้วก็มีรถอ่ารถตู้นะครับ รถแวน รถเก๋งใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะมารู้ศัพท์เพิ่มขึ้นอย่าง cross over อย่าง เอ็ม พี วี Multi Purpose Vehicle หรือว่า เอส ยู วี นะฮะ Sport Utility Vehicle แล้วก็มีอะไรต่างๆศัพท์ทางรถยนต์ออกมามากขึ้นเป็น Station Wagon เป็น Wagon เป็นอะไรต่างๆ ซีดานก็คือรถเก๋งใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแวน เป็นแฮชแบ็กสามประตู ห้าประตูใช่ไหมครับ ก็จะมีศัพท์ในด้านของรถยนต์ที่ได้เรียนรู้ในช่วงหลังๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นแนวโน้มต่างๆที่เราก็ได้ศึกษาไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูแนวโน้มของรถรุ่นใหม่ๆ การดีไซน์ ช่วงนี้เราจะเห็นนะครับ อาจจะจากสมัย ที่เราจะเห็นรถรุ่นใหม่ที่มีการดีไซน์ให้เข้ารูปโค้งมนอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็จะหันกลับมาเป็นยุคเหมือนกับรถ classic car กลับมาอีกยุคหนึ่งแล้วนะครับ เหมือนกับตอนนี้เราอยากจะขับรถรุ่นใหม่ๆ แต่เป็น ทรงแบบ classic car สมัยก่อนที่เคยเป็นรถในใจเราในดวงใจเรานะครับ อย่างรถเต่านะครับ อย่างรถอ่ารถ ยุโรปบางรุ่นนะครับ ที่เป็น classic car ใช่ไหมครับ ที่เคยผลิตสมัยก่อนใช่ไหมครับ อย่างมินิอย่าง บี เอ็ม อย่างอะไรต่างๆใช่ไหมครับ ที่เป็น classic car แต่ตอนนี้สามารถที่จะทำเป็นรถรุ่นใหม่ แล้วก็เอา body เดิมกลับมาใช้ให้สมรรถนะอะไรต่างๆ รุ่นใหม่เลยนะครับ แต่เป็นโครงสร้าง body เดิมผมว่าสวยดีนะครับ แล้วเราก็ได้ย้อนถึงวัย อ่ากลับไปในอดีตด้วยนะครับ ว่าเออรถรุ่นนี้เราชอบมากๆเลยนะครับ อย่างสมัยก่อนตอนอยู่ที่ Perth นะครับ ผมใฝ่ฝันมากเลยนะฮะ เพราะตอนนั้นอย่างอ่า Civic สามประตูแฮชแบ็กสามประตูนี่ดังมากเลยนะครับ ในยุคอ่าประมาณหนึ่งพัน อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เนี่ยนะครับ อย่างอ่า Civic นะครับ Honda นะครับเออเป็นแฮชแบ็กสามประตูนะครับ รุ่นนั้นน่ะโหสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ออสเตรเลียอย่างเช่น Hyundai นะครับสามประตู Excel นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นอ่าไดฮัตสุนะครับ ก็จะได้รับอ่าความต้องการเยอะนะฮะ แล้วเราก็ถือว่าราคาที่เรา อ่า ซื้อซื้อหาได้ในราคาไม่แพง แล้วก็นั่งได้สี่ท่านห้าท่านประตูหลังเปิดได้มีแอร์วิทยุเทปแม็กอะไรต่างๆ ให้ full option ในราคาหมื่นกว่าเหรียญนะฮะ ตอนนั้นเหรียญนึงก็ตีว่าไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ หรือ ยี่สิบ บาทต้นๆอย่างเงี้ยนะครับนะครับ มันก็อยู่ใน rate ที่เรา พอจะขอคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอซื้อมาใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนไปมหาลัยไป ไปทำธุระไปอะไรต่างๆได้ใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นมือสองนะครับเราก็เพราะว่าสมัยก่อนอย่างอย่างเวลาจะซื้อรถก็หรือว่าแม้แต่ซื้อหนังสือมือสองนะครับซื้อหรือเช่าบ้านนะครับหรือหาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆตามมหาลัยเราจะมีบอร์ดใช่ไหมครับเสร็จแล้วเขาก็จะใช้กระดาษ เอ สี่ ตัดเป็นช่อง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 แล้วก็พิมพ์ไว้นะครับว่าจะขายอย่างเช่นขายรถนะครับก็ถ่ายรูปรถนะครับอาจจะปริ้นออกมาเป็นรูปรถนะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดนะครับว่ารถรุ่นนี้จะขายกี่เหรียญกี่เหรียญนะครับมีอะไรบ้างแอร์วิทยุเทปแม็กมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็สามารถติดต่อใครได้บ้างแล้วก็จะทำแบบเป็นซีกฟันนะครับของกระดาษนะครับก็ตัดตัดเป็นซีกๆแล้วก็ใส่เบอร์ติดต่อกับชื่อนะครับถ้าเราสนใจเราก็ฉีกออกมาทีละทีทีละทีละหนึ่งฟันปลาแล้วกันนะครับก็ฉีกออกมาเก็บไว้แล้วเราก็โทรไปถามมันนะครับว่าเออที่นี่ อ่า ขอไปดูได้ไหมอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเดินทางอย่างที่ Perth นะครับเราจะมีแค่ map นะฮะเป็นแผนที่เราต้องซื้อติดติดติดรถไว้นะครับเล่มนึงก็ประมาณสามสิบกว่าเหรียญนะครับซึ่งในนั้นก็จะบอกที่เราได้เลยนะครับจะไม่หลงเลยนะครับว่าถนนเส้นไหนจะไปเชื่อมกับเส้นไหนเส้นไหนตอนนี้ก็จะเป็น navigator หรืออ่า จี พี เอส หรืออะไรต่างๆแต่สมัยก่อนก็จะใช้เป็น แผนที่นะครับเป็นเล่มนะครับเขาก็จะทำออกมาขายนะครับเราก็จะโทรไปถามว่าเออราคาเท่าไหร่แล้วเราก็ไปขอไปดูได้ไหมขอลองขับได้ไหมเสร็จแล้วถ้าสนใจเราก็ทำเรื่องซื้อกับเขาอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นรถมือสองเพราะว่าผมก็มองว่าเออก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ดีนะฮะเพราะว่าบางทีนักศึกษาที่ไปไปเรียนเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็ขายเราก็ไปซื้อต่อเขาบางทีเราก็ขาดทุนไม่เยอะนะครับอย่างไมโครเวฟผมยังเคยซื้อกับเพื่อนที่เป็นคนไทยเลยนะครับเขาก็บอกว่าจะขายใช่ไหมครับตอนนั้นผมซื้อประมาณ เจ็ดแปดสิบ เหรียญนะครับเป็นไมโครเวฟผมก็มาใช้อีกสัก สองสาม ปีผมก็ขายต่อได้ประมาณ สี่ห้าสิบ เหรียญเราก็ถือว่าขาดทุนไม่เยอะนะครับแล้วก็อย่างเช่นโซฟาอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องดูดฝุ่นทีวีก็จะมีติดตามบอร์ดนะครับเราก็จะไปเดินดูแม้แต่หนังสือมือสองนะครับเราไปที่ห้องอ่าเป็นเป็นห้องสมุดของทางโรงเรียนก็จะมีแบบเป็นร้านค้านะครับที่สามารถเราสามารถที่จะนำหนังสือมือสองของเรานะครับที่เราใช้เสร็จแล้วสมมติ semester หนึ่ง semester อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว semester สอง semester หนึ่งอะไรต่างๆเราก็นำมาฝากขายได้ก็จะหักเปอร์เซ็นต์ไปใช่ไหมครับเราก็เหมือนกับลดต้นทุนสมมติว่าหนังสือใหม่เราอาจจะไปซื้อเล่มหนึ่งห้าหกสิบเหรียญเจ็ดแปดสิบเหรียญเราอาจจะไปซื้อมือสองในที่ที่เขามีให้เลือกตาม shelf เราก็ไปเลือกเลือกดูแล้วเราก็ไปชำระเงินเขาคิดถูกลงกว่าเยอะเลยอย่างเงี้ยฮะสามสิบกว่าเหรียญสี่สิบกว่าเหรียญแล้วหลังจากที่เราใช้เสร็จเราก็สามารถมาขายต่อได้อีกนะครับก็อาจจะมาโพสต์ขายหรือมาติดที่บอร์ดที่มหาลัยขายหรือมาฝากไว้ที่ทางห้องสมุดจะมีแผนกที่รับขายให้นะฮะเราก็หลังจากที่ขายได้เราก็ค่อยมารับเงินหรืออะไรต่างๆก็ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายเราเราก็ save ค่าใช้จ่ายได้อย่างรถผมยังเคยพาเพื่อนอ่าอ่าเพื่อนชาวบรูไนนะครับไปดูพอดีตอนนั้นท่านก็อยากจะได้รถผมก็เห็นท่านก็บอกว่า ท่านสนใจไดฮัตสุเพราะของผมใช้โตโยต้าแต่ว่าพอดีรุ่นที่ผมไปไปซื้อสมัยก่อนเขาเป็นรุ่นโคซ่านะครับนะฮะผมก็เห็นว่าเออมีทั้งแอร์วิทยุเทปแม็กแล้วก็วิ่งไปแค่ สามสี่ หมื่นอ่ากิโลเองนะครับแล้วราคาก็ไม่แพงมากนะครับผมก็เลยเลือกโคซ่านะครับนะฮะแต่ว่าของเพื่อนก็เลือกเป็นไดฮัตสุนะฮะก็ไปไปทดลองกันก็ไปกับเพื่อนก็ช่วยช่วยทุกเพื่อนไปด้วยกันอะไรเงี้ยไปเลือกดูนะฮะกับที่คนที่เขาจะขายนะครับลูกท่านเจ้าของที่จะขายเราก็ไปให้เขาคุยกันแล้วก็โอนเงินกันแล้วก็ซื้อมาเพราะเพื่อนก็มีความจำเป็นต้องใช้แล้วก็หลังจากพอซื้อเสร็จแล้วก็ บางทีอาทิตย์หนึ่งอ่าตอนหลังผมก็เรียนคนละที่กับเพื่อนที่ที่เป็นชาวบรูไนกับชาวสิงคโปร์ที่อยู่ที่อีกที่หนึ่งแต่ผมมาเรียนอีกมหาลัยหนึ่งแต่เราก็จะนัดเจอกันอาทิตย์หนึ่งก็นัดไปทานข้าวกันอ่าอาทิตย์นี้อาจจะเป็นผมขับไปรับเพื่อนแล้วก็ไปทานข้าวกันอาทิตย์ถัดไปเพื่อนก็อาจจะขับมารับผมแล้วก็ไปทานข้าวกันก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนอ่า คุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตกันแล้วก็นะฮะแล้วก็บางทีอ่าเรียนตามตรงบางทีเงินขัดสนเหมือนกันเราก็ไปยืมเพื่อนเหมือนกันนะครับก็บอกขอยืมหน่อยนะพอดีเงินยังมาไม่ถึงนะครับขอยืมนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วเดี๋ยวพอมีก็รีบเอาไปคืนท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะกดเป็นเงินแล้วก็ไปคืนท่านนัด นัดเจอกันแล้วก็ไปคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นัดเจอกันบ่อยนะครับแล้วก็แล้วก็พอพอหลังจากที่กลับมาก็ น้อยครั้งที่จะติดต่อแล้วตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ติดต่อแล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนก็เกือบเกือบหา อ่าเล่มที่ผมจดเป็นคล้ายๆกับสมุดโน้ต อ่าที่อยู่ของเพื่อนๆต่างประเทศนะครับที่ไปเรียนด้วยกันและสุดท้ายตอนย้ายบ้านจากเจริญนครมาที่แถวแถวอ่าบางกอกใหญ่เนี่ยนะครับทีแรกก็หาไม่เจอนะฮะไม่รู้หายไปไหนเครียดเหมือนกันนะฮะเล่มนั้นเราจดตั้งแต่เราไปเรียนตั้งแต่เรียนภาษาจนเรียนอ่ามหาลัยนะครับเราก็มีเล่มเล็กๆเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะเป็นสมุดจดโน้ตนะครับแล้วเราก็ก่อนจะแยกย้ายเราก็จะให้ เพื่อนๆเขียนที่อยู่ให้เราก็จะเขาก็จะให้เราเขียนที่อยู่ให้ใช่ไหมครับแล้วก็มีการเลี้ยงส่งมีอะไรต่างๆแต่เล่มนั้นทีแรกผมนึกว่าหายแล้วเหมือนกับอ่าเราแปะโกกิมโคยนะครับที่ผมทำหายนะครับรุ่นสองนะฮะแล้วก็นึกว่าหายแล้วแล้วสุดท้ายหาหาเอามาเจอก็โชคดีแล้วก็แรกๆในช่วงสิบกว่าปีก่อนก็มีเขียนเป็นจดหมายนะครับก็ส่งไปให้เพื่อนๆอ่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีตอบกลับมาและเสียดายว่าตอนหลังๆก็แทบไม่ได้ติดต่อกันอย่างมีเพื่อนอ่าสิงคโปร์ที่สนิทกันนะครับตอนหลังท่านก็แต่งงานนะครับแล้วแฟนสามีท่านก็ตอนนั้นได้โปรโมทมาทำงานที่เมืองไทยด้วยนะครับแต่ แล้วก็มีการโทรมานัดกันแล้วก็ไปเจอกันที่เมืองไทยแล้วก็ไปทานข้าวกันนะครับแต่ตอนหลังผมเปลี่ยนเบอร์แล้วผมก็ ไม่ได้ติดต่อ ตอนนั้นเขาเพื่อนจะให้เป็นคล้ายๆเป็น email address และตอนหลังเราก็ส่ง แล้วก็ที่อยู่ เพราะท่านพอแต่งงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนอะไรต่างๆใช่ไหมครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางท่านที่เคยมาเที่ยวเมืองไทยที่เป็น เพื่อนๆชาวอินโดนีเซีย ชาวสิงคโปร์บางทียังพอจะมีเบอร์มือถือที่ผมเคยให้ก่อนหน้านู้น แต่พอเปลี่ยนเราก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อกันยังไง และตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับ ก็อาจจะขาดการติดต่อไปแต่ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างตอนนั้นเพื่อนสิงคโปร์ที่แต่งงานกับสามีท่านแล้วก็ได้รับโปรโมทมาทำงาน ที่เมืองไทยแล้วก็พักอยู่แถวหลังสวนนะฮะ แล้วก็นัดไปทานข้าวกันแถวสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ แล้วก็ เพื่อนคนนี้ก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ท่านเก่งภาษาอังกฤษมากๆเลยนะครับ บางทีผมติดการภาษาอังกฤษว่าผมภาษาอังกฤษไม่เก่งจริงๆนะครับ เราก็ขอความเมตตาจากเพื่อนช่วยแนะนำช่วยอะไรสอนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บางวิชาที่เรียนยากๆก็ได้เพื่อนๆช่วยนะครับ เพื่อนสิงคโปร์ เพื่อนฮ่องกงนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบรูไนเพื่อนมาเลเซียนะครับ ก็ช่วยๆกันบางทีก็ติวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่อ่าสามสิบปีแล้วนะครับ ก็คิดถึงบรรยากาศเดิมๆนะครับ แล้วก็เรื่องรถก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ ตอนนั้นราคาน้ำมันก็ไม่แพงเราก็เติมเองด้วยนะฮะ อย่างที่ออสเตรเลียเราก็จะ self-service นะฮะ ลงไปเติมน้ำมันเองนะครับ แล้วก็ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์หรือว่าเป็นออฟฟิศเล็กๆนะครับ ก็อีกสนุกดีอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็อ่าหนึ่งลิตรก็ประมาณ หลักสี่ห้าสิบเซนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับเพื่อนตุ้มในช่วงท้ายของชั่วโมงที่สองนี้นะครับ พักสักครู่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮาเวจากอัตรนนึงนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ